ไอโบมึงเอาแบบนี้มาไม่ได้นะ
ลุงน้อย
ตายแล้วลุงน้อยถ้าได้ส้มตำมาตายเลยกู
โอ้โห ปุ๊ ห้าโมงก็เสร็จมันขอซื้อตัวเราสามล้าน
มันมีเงินเหรอ
อยากมีแฟน
โอ้ โหอย่างเงี้ยแพทเคยติดไหมล่ะ
ไม่เคยไม่เคยเล่นพวกนี้ไม่มี
แล้วติดติดอะไร
ติดเด็กติดเด็กก็เลือกได้เลย
ไม่งั้น
ดูหน้าลุงเนี่ย
bowkanyarat เย้
ไปตามหาลุงน้อยกันครับ ทุกคนเห็นไหมครับมามาให้มาตามครับลุงน้อย <laughs> ไปถ่ายคลิปครับ
หมอไม่ให้ออกแดดให้อยู่ในร่มฉีด น้ำยามาเมื่อวานเพื่อนๆไม่ให้ตากแดดให้อยู่ในร่มหรือเอาร่มมาด้วยเลยเนี่ย ไป เพื่อนๆตามลุงมาเดี๋ยวจะทำให้
ไปทำหน้ามากันเมื่อวานนี้หน้าตึงกันไปหมดเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอยู่ในร่มทั้งคู่เลยครับตอนนี้โบมันจะว่าว่าไม่ให้ตากแดดนะครับ
วันนี้เราก็จะมาอัด YouTube กันเหมือนเดิมวันนี้ไม่มีน้องโบนะคะโบไปเกาหลี
ไม่มีแล้วยึด ยึดช่องเลยโบ
แต่ว่าวันนี้มีจับฉลากนะ
มีเห็นบอกว่าว่าให้จับฉลากว่าลุงน้อยจะได้ทำไก่หรือหนูจะได้ทำส้มตำแล้วก็ทอดพวกเนี้ยมันจะได้ไก่ทอดมีไก่ทอดหาดใหญ่ด้วย
โอ้โห
ไม่เอาแบบไม่อร่อยนะเอาแบบอร่อยนะเรารู้กันนะอ่ะมามามาจับฉลากดีกว่าโอ้โหกูลุ้นชิบหายเลยไอโบมึงเอาแบบนี้มาไม่ได้นะ
โอ้โห
ถ้าไก่ทอดก็คือแค่ทอดไก่อย่างเดียวถ้าส้มตำมาก็ต้องทำตั้งแต่
ทอดเส้นทำข้าวโพดทอดทำน้ำส้มตำ
ได้ ขอให้ม้าได้ส้มตำ
ไก่ดีกว่า ไม่เพราะว่าม้าชอบทำอะไรพวกนี้อยู่แล้วไง
หลับตา
อืมมันก็มีสองอย่างไงเนี่ย
ให้เลือกอย่างหนึ่ง
แมว
ใครเปิดก่อนใครเปิดก่อนให้ลุงน้อยอย่าเพิ่งบอก
ตายแล้วลุงน้อยถ้าได้ส้มตำมาตายเลยกู
โอ้โห ปุ๊
โอ้โห
ลุงน้อยให้ส้มตำ
เอาใหม่ไหมอ่ะ
กูเห็นทอดกูก็ดีใจด้วยว่าไก่ทอด
ไม่ไม่เอาใหม่ไหม เยอะนะเพชรเอาใหม่นะ
แล้วที่บอกว่าใครจับได้ไหนต้องทำอันนั้นเลย
อืม
ทำเลย
กินได้
วิชาถนัดไปด้วยโอ้ย ส้มตำนะมันของหมูหมู
ตำส้มตำส้มตำทอดด้วยนะมา
พี่น้อย ตำเสร็จทอดข้าวโพดทำเป็นข้าวโพดทอดอ่ะ
เออ เรามาลงมือทำกันเลย
อ่ะฟ้าหนูไก่ทอดนะโอ้ยทำไมอย่างเงี้ย
ต้องโอ้โหสบาย
อันนี้คือแบบไหนอ่ะ
เป็นชิ้นดีกว่ามา
กี่โมงเสร็จวะถ้าจะเอาอันใหญ่อะต้องทำอย่างงี้ไม่งั้นสุกไม่ได้เลย
เจ็บปวดเหลือเกินนึกว่าได้ไก่ทอดกลายเป็นส้มตำทอดเลยอะตำธรรมดาก็จะตายอยู่แล้วมาก่อนอื่นมะกอนี่ต้องปอกก่อนนะเพื่อนๆตัวไหนปอกวะเนี่ยตัวนี้เนาะ
ตัวนู้น
ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้
อ๋อตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ปอกดีๆดิพี่น้อย
นี่ไง
แต่ก่อนพี่น้อยก็ทำกับข้าวกินเองนะ
เออมันยากมันยากที่ไหน
เออทำไมจะลืมอ่ะ
เนื้อหายไปครึ่งนึงแล้วลุงน้อย
ไป
ไปไหน
เอาไปล้างก่อน
ลุงน้อยเป็นคนทำ
ห้าโมงก็เสร็จแล้ว
ยังจะว่ากันน่ะ
แต่ทำคล่องนั้นเนี่ยดูคล่องมากเลยเนี่ยทำไหนขูดวะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ฝั่งฝั่งนู้น
ไม่ใช่
เอ้า
โอ้โหไม่ใช่ เฮ้ย
เอาอีก
มาทำเลย
อ๋อนี่ นี่
มาห้ามช่วยนะครับ
ไม่ช่วยไม่ช่วย
โอ้โห
แต่คันมือ
ใครได้ไปอยู่บ้านสบายเลยนกน้อยเนี่ย ทำเป็นทุกอย่าง
มามาบอกหรือยังคะว่าวันนี้มามาทำเมนูอะไร
ยังไม่รู้เลย
ตำข้าวโพดตำข้าวโพดทอดไก่ทอดหาดใหญ่
อ๋อ มะละกอทอดไม่ใช่เหรอตำข้าวโพดทอดไก่ทอดหาดใหญ่แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงแต่ประมาณตอนนี้กี่โมงจับเวลาด้วย
นครสวรรค์ก็พอแล้ว บ่ายโมงสองทุ่มมันเสร็จคลิปเนี่ย มันมัน
มามาไม่ยอมไปมาสเตอร์เชฟอ่ะ
โอ้โหไม่ค่อยไหวว่ะเดี๋ยวโดนด่ากลางงาน
ใครด่าวะ
มันเวลาชิมแล้วว่ามันมันเคยดูไง
เราจะเข้าไปถึงตรงนั้นเลยเหรอ
ตกรอบแปดสิบคนสุดท้าย
ไม่เขาให้เราเลือกยังไงอ่ะ
ตอนแรกเขาแบบถ่ายคลิปส่งไปก่อนแล้วเขาก็คัดจากคนทั้งหมดประเทศไทย
เขาก็คัดเลือกก่อน แล้วเขาก็จะคัด
อ๋อไม่เอาอะ
อ๋อ
ไปแข่งอีกทีหนึ่ง
ไปคนดูเยอะไม่ไหวอะ
พอไหม
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วเหนื่อยกูแล้ว
แล้วก็เสร็จแล้วไปน้อยก็ฝานข้าวโพดก่อนเดี๋ยวเอาข้าวโพดมาให้
ทำ ใส่ไป โอ้โหนึกถึงตอนเป็นเด็กเพื่อนๆปลูกแล้วก็มาผัดเนี่ยเอาไปผัดกับพริกแกงเนาะ
ไม่ได้เขาให้เอาไปทอดกับไอ้นี่ พี่น้อยน้อยเขาเก่งเห็นเขาอย่างนี้เหอะขั้นตอนต่อไปเพชร
ผสมแป้งมามา
เออผสมแป้งมา
ก็หรือว่าเราจะหั่นเครื่องเตรียมไว้ก่อน
เออแล้วก็ไม่เล่นลีลา
โอ้โห
แครอทมีประโยชน์นะ
นี่เพื่อน
เราใส่แป้งแล้วเราก็ทอดได้เลยก่อน เพชรบอกถ้าไปเชฟนี่หูมาคงสั่นๆอ่ะ
ไปเชฟเขาห้ามใช้ผงชูรสด้วยนะ
ใช่เขาให้เอาสีมือล้วนๆเลยแล้วเครื่องปรุงเขามีอะไรให้มั่งอ่ะ
จริงเหรอเออเขาไม่ให้ใช้ มีทุกอย่างเลย
มีทุกอย่างแต่มาต้องวิ่งไปหยิบ
วิ่งหยิบเอง
วิ่งไปอุ้มมา
มาก็เอารสดีมีไหม
ไม่ไม่มีเลย
จะกินยังไง
แต่ว่าด่านแรกที่ออกมาต้องเจอต้องเป็นแบบว่าอะไรนะทอดไข่ดาวอย่างเงี้ยสามสิบฟองไม่ให้มันแตกอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่เอา
ซอยหอมใหญ่อย่างนั้นอะออกมาให้แบบให้แบบไม่หนาเกินอันเนี้ย
ไม่ โอ้โหแล้วชนะได้อะไร
โอ้ได้เงินเยอะอยู่นะครับ
โอ้ได้เงินใช่ไหมไม่เอาเงินกูมี
ใช่
ได้เงินแล้วก็ได้ถ้วย
ถ้วยกูมี
มาได้คุกบุ๊กด้วยนะ
กูกูเลย
เป็นหนังสือแบบสอนทำกับข้าวของมาม่า
หนังสือแบบ แต่สูตรมาม่าจะอยู่ในหนังสือ
กูจะมาออกเองได้เนี่ยกูจะมาออกเองได้เนี่ย คือมันคนมามานั่งดูแล้วมันเก่ง
กดดัน
อ่าอันนี้เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนก่อนเนาะ อันนี้ยังหมักก่อนดิ
หมักอะไร
ใส่แป้งแล้วแต่พี่น้อยเลยนะนี่หนูไม่บอกนะ
มาดู เออใช่ใช่มา
เออแล้วแต่พี่น้อยเลยแล้วก็
นี่เพื่อนๆใส่ลงไป
พี่น้อยใส่น้ำ
ใส่น้ำ
พี่น้อยกะเองนะ
กะเองค่ะ นี่ค่อยๆใส่เพื่อนๆอย่าไปใส่พรวดเดียวให้มันมีแบบเกาะกันนะ
เออ
นี่หมัก
ต้องใส่แป้งอีกไหมอ่ะพี่น้อยดูเออเก่งเก่งเก่ง
น่าจะใส่อีกหน่อยนะ อีกประมาณ สองมิลลิกรัม
อ่า ไม่ไม่มีการตวงบ้านเรา
นี่ ไม่ต้องครับให้มันเหนียวเพื่อนเดี๋ยวเราก็
อ่าแล้วเรา
เราจะจับเป็นตัวเงี้ยบีบเงี้ย
ใส่ไข่ไหมใส่ไข่แล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำละ
เฮ้ย
อุ้ย
ไข่ต้มป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ
ลุงน้อยไปทำครัวก่อน
เฮ้ยคือตู้เย็นเนี้ยมันไม่ค่อยได้เปิดอ่ะ
โอ้
เย็น
โอ้โห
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 โห
เป็นเป็นเก็บน้ำแข็ง
เป็นน้ำแข็ง
ใส่ได้ใส่ได้เดี๋ยวมันก็ละลายใส่ได้แล้วทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวมันละลายแล้วเรามาคน
ว้าว
ความเย็นมันเยอะ
เปลือก
ก่อนอื่นก็ต้องใส่พริกก่อนนะเพื่อน ใส่ลงไปใส่นี่ลงไป
ฮะ
กุ้งครับ
ใส่หมดเลย
หมดเลยครับ นี่เลย
เอาคุกหินไหม
ต้องไปข้างล่างนี่ต้องนั่งตรงนี้ โอ้โหฟังเสียงครกเพื่อนๆเสียงดังแบบนี้แสดงว่ามืออาชีพเหมือนงานบุญบ้านนอกอ่ะลุงจะไปช่วยเขาตำน้ำพริกขูดมะพร้าวอ่ะวันนี้ต้องอร่อย
แล้วแต่พี่น้อยเลยจะใส่อะไร
ฮัลโหล
ตัดปี๊บน้ำปลาชูรสไปเลย
ไม่ได้ทำนานมันลืมไง
มีทำด้วยเหรอ มีเคยทำไหม
นี่ใส่ลงไปเพื่อนๆน้ำตาลปี๊บ
เออใส่ไปเอาแหละตำไทยต้องหวานหวานมันน้ำมันจะออก
นี่ใส่ลงไปเพื่อนๆใส่ลงไปเลยนี่หมด
เออพร้อมกันหมดเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยว
มืออาชีพจริงๆต่อไปก็มะนาวเพื่อนๆ
ไอ้ยัย เฮ้ยลุงน้อย
เอา
มารับไม่ได้แล้ว
ยัง ตบเลย
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
มันบอกใส่มะนาวอ่ะ
ก็มันหวานดิ
โอ้ย
โอ้โหพริกขี้หนูไปหมดแล้วเอาเลยทำเลยเอาใส่มะนาว
นี่ไงใส่ไปแล้วลูกนึงเนี่ย
หวานก่อนหวานหวาน
อ๋อมันพลาดไปเพื่อนๆลืมใส่ลงไปเพื่อนๆเดี๋ยวจะหนาว
อ่า ถ้าไม่เปรี้ยวแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาละพี่น้อยใส่เครื่องปรุงเลย
ใส่ตัวนี้หน่อยนะคะ ไม่ต้องมากนะคะ
นี่นะ อ่าอันนี้เขาตวงเองนะ
นี่น้ำปลา
น้อยลืมใส่ถั่วละ
ตัวไหนอะ
นี่
ใส่เลยนะครับถั่วลิสงครับ
สองห่อเลย โอเคตามเลย
โอ้โห โอ้โหไอโบมึงเอ้ยหนาวไอโบอ่ะเราทำเราเชื่อฝีมือตัวเองไง เขาเป็นแบบ
อืมอร่อยมากแต่ขาดเปรี้ยว
โอ้
ขาดเปรี้ยวกับเค็ม ไป อีกอีกอีก แล้วเดี๋ยวพี่น้อยชิมว่ารสนั้นรสไหนก็เอา เป็นไงขาดอะไรก็บอก
โอ้โห
อร่อยเนาะ
ใส่มา
อันนั้นไม่เอา
มันสลัด
อันนั้นไม่เอา
ไปแล้วไปทอดดีกว่า
อันนี้ให้มามาเลือกว่าจะ
หลับตาหลับตา
ว่าจะกินในบ้านหรือนอกบ้านครับ
อ่ะ
จับไป
นี่หลับตานะอ่ากินในบ้านค่ะกินในบ้านเลย
โอ้โห
อันนี้เป็นกินบนโต๊ะหรือว่ากินที่พื้นอ่ะ
อ่าเอาบนโต๊ะนะ
โอเค
กินบนพื้นอีกแล้ว
กินที่
ที่พื้น
พื้น
ก็คือที่เดิม
อันที่เดิมมาโอเคฮายสวัสดีค่ะ โอ้ยมันชอบทำอย่างนี้ชอบ
เสร็จแล้วเพื่อนๆ
เสร็จแล้วค่ะน่าทานมากไม่นึกว่าหน้าตาออกมาจะเป็นแบบนี้
ตอนแรกโอ้โหคิดหนักเลยเห็นเครื่องปรุงแล้วลุงน้อยดันได้ใบที่แบบทำส้มตำด้วยทั้งที่ใจไว้อยากนึกเราต้องได้แน่
แต่ไม่เป็นไรลุงน้อยก็ทำน่ากินอยู่
อาหารถนัดเลยไอ้บาสติดต่อมาแล้วมามาดูเมื่อกี้เนี่ยทำกันได้ยังไงอ่ะ
จริงเหรอบัตรมา
มัน ก็เข้ามาดูเลยทำได้ไงลุงน้อยทำเหรอ
ไอ้เป็นว่าไง
มันขอซื้อตัวเราสามล้าน
มันมีเงินเหรอ
มาแล้วก็มาลองกันนะครับ
มาลองรสชาติกันว่าเป็นยังไงเริ่มจากตรงไหนก่อนพี่น้อยเริ่มริมริม อ่ะโหชิ้นใหญ่จัง
ไม่น่าพอกินเนอะ
สองคนเนี่ยนะทั้งหมดนี่ก็ไม่ใช่คนแล้ว เป็นยักษ์
โอ้โห อร่อย ข้าวโพดทอดอ่ะเมนูบ้านๆเพื่อนๆมือเลยเพื่อนๆนี่เนี่ย
กรอบมาก เด็ดจากไร่เลยอ่ะ
ช่ำ
อยากให้โบกินมาก
ๆเนาะ
หรือว่าวันนี้เราจะซื้อตั๋วแล้วก็บิน
ไปไหมไปไหมส้มตำให้โบไปตรงไหนแล้วเกาหลีไปสองคน
ส้มตำ
มะกอ
หลงอย่างเดียว ตมก็ไม่ผ่านแล้ว
มันดัดแปลงได้หลายอย่างเนาะมะกอเนาะ
ใช่ มะกอทำอะไรได้บ้าง
ผัดกะเพราส้มตำแกงแกงส้มมะกอผัดกับไข่
แกง แกงสับนก
อือหือมันได้หลายอย่างอ่ะ
อือหือ
น้ำยำพอดีเป๊ะ
เออน้องทำได้คิดถึงโบไหม
คิดถึง
แต่แปลกนะเราสองคนทำไมบ่อน้ำตาตื้นเนาะเวลาพูดถึงแบบใครก็แล้วแต่มันมาทันทีอะ
แต่เราไม่ใช่คนแบบนั้นนะ
แค่แฟนคลับสอนหน้ามาไปน้อยก็ร้องแล้วแต่ต้องขอบคุณเลยแฟนคลับเนี่ยคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ที่อ่านนะไม่อยากอ่านเลยอะ มันซึ้ง
มันซึ้งเลย
เขาบอกว่าเขาเอาแบบอย่างครอบครัวเราอะไปเรียนรู้ในชีวิตเขาเลยนะอันนี้พูดไม่ได้พูดแล้วมันจะร้องไห้
อย่าเด้อ
ไม่จริงๆนะแพทแพท
มาดูคลิปด้วยเหรอเวลาลงอะคะ
ดูแต่ส่วนน้อยเพราะว่าม้าไม่ค่อยว่างดูไงบางทีก็เข้าไปดูคอมเมนต์ไงนานๆทีจะเข้าไปดูที เขาแบบชมเราอะไรเราแล้วม้าไปตอบเขาไงบางทีไปตอบเขาไงเขาจะบอกว่าดีใจมากเลยค่ะหนูมาม้าตอบบอกถ้ามาม้าไม่ตอบก็ต้องขอโทษด้วยนะเพราะพอดีมันไม่ค่อยได้แบบนั่นเข้าไปดูไงขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คุยกันดิ <laughs>
นั่นแหละเพราะว่าเขามาคอมเมนต์แล้วแบบขอบคุณครับเขาก็ดีใจนะเขาบอกโอ้โหมาม้าตอบผมด้วยอะไรอย่างเงี้ยเด็กเรียนอะกลับบ้านมาต้องรีบวางกระเป๋าแล้วมาดูคลิปไม่มีอะไรก็ชงมาม่ามานั่งกินแล้วก็ดู ไม่รู้ว่าใครเป็นเหมือนหนูป่ะกินส้มตำคนเดียวไม่อร่อย
ต้องกินหลายคน
ใช่แปลกอ่ะ
นี่คุยอย่างงี้
ไม่เวลาสั่งส้มตำมาจริงๆนะมันเป็นจริงๆนะเวลาเทออกมาเนี่ยมันน่ากินมากเลยนะแต่พอกินคนเดียวมันกินไม่ได้นิดเดียว
กินไม่อร่อย
ล้อมวงอย่างเงี้ยนะโหกินได้แบบมึบมับมึบมับมึบมับหมดอร่อยมากเพราะฉะนั้นที่บ้านอ่ะจะตำเป็นกะละมังเลยตำปลาร้าตำอะไรพวกเนี้ย
ฟันลุงยังเคี้ยวไม่ถนัดเพื่อนๆต้องค่อยๆระวัง
กินไก่มั้งไหมกินไก่หาดใหญ่เรา
ได้อือ
อ่ะฉีกให้
อือ
ถึงไอ้อ้วนเลยว่ะ
เนาะ
เราไม่เคยห่างกันนะเนาะ ยิ่งมานั่งอัดคลิปแบบนี้เนาะ
เดี๋ยวก็มา
ก็รู้มันก็หลายวันอยู่นะ
หมักไก่พอดีเป๊ะเลย
อืมหนูจะเป็นฝีมือเลย
อร่อย
ไม่คิดถึงไหมเหรอ
คืนก็นั่งไลฟ์ด้วยกันอยู่
ร้านเสื้อผ้าลงมาส่งกันปะ
ไม่ส่ง
มันออกสี่ทุ่มครึ่งอ่ะ
ไม่ได้ส่ง
หนูก็ไม่ไหวไลน์ไลน์ไลน์บอกบอกเดินทางปลอดภัยนะกว่ามันจะตอบพรุ่งนี้เช้ามันทุกทีมันไลน์เนี่ยบอกเก็บรถเก็บอะไรให้เรียบร้อยนะถึงหรือยังตอบอีกวันหนึ่งถึงแล้ว
อืม
โมโหโมโหอ่ะ
ไก่อร่อยอ่ะ
อร่อยไก่หาดใหญ่อืม อร่อยจริง
อร่อยจริง
น้อยมีเรื่องเล่าเล่าเลยนะเดี๋ยวหนูตามมีไหมมีมั้งไหมอ่ะ
อืม <laughs> อยากมีแฟน
พูดจริงเปล่าเดี๋ยวติดต่อให้
ให้มันถึงเวลาก่อนเพื่อน
พี่น้อยอย่ามาพูดเล่นๆนะหนูสนับสนุนนะหนูบอกให้
ๆเออ ได้นะอยากมีละอยู่คนเดียวก็ดีเนาะสบายเลย
แล้วเวลาเราป่วยล่ะ
ป่วยไปหาหมอเลย
ใครจะดูใครจะป้อนข้าวเราล่ะ
อืมไม่หนักขนาดนั้นหรอก
ใครจะอาบน้ำให้เราจะเช็ด
อืม
ตัวให้เราอ่ะ
อาบเองเนี่ย
ถ้าเราป่วยอ่ะพูดถึงนะอนาคตอ่ะพี่น้อยลืมไปแล้วพี่น้อยมีหลานหลานโบไงดีดนิ้วมีคนช่วยพี่น้อยแล้วพยาบาลเช็ดตัวล้างผมจ้างพยาบาลช่วยไง
ตัดสินใจ
ไม่อยากแก่เลยเนาะเพื่อนๆนะอยากอยู่แบบ
เร็วมากวันวันนึงว่าจะเอายังไง
อืม แป๊บเดียวอายุหกสิบสองวันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งอะแป๊บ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 อะตอนไปเป็นวัยรุ่นมันสนุกสนานแต่เห็นวัยรุ่นเลยนี้ก็เออ
มันผ่านมาหมดแล้วมันมันไม่อยากเจอตรงนั้นแล้วกลายเป็นแบบอยู่ตัวแล้วไม่อยากไปเที่ยวไม่อยากไปไหนอะไรประมาณเนี้ยก่อนนี่อยากไปเนาะไปดูหนังแม่ก็ตี
มัน มัน อืม
กลับดึก
แต่เมื่อก่อนมันสนุกมันอยู่บ้านนอกอะเงินทองไม่เท่าไหร่ไงเที่ยวงานวัด
ไม่ต้องมีตังก็ไปได้
เออมันต้องมีตังค์อ่ะมีห้าสิบบาทร้อยหนึ่งอ่ะเที่ยวได้ตั้งสามสี่วัน
เราไม่ได้ขอเงินแม่เนาะ
อืม
หนูก็ไปรับจ้างเขาเก็บพริกเก็บฝ้ายได้ตังมาก็ไปเที่ยว
ลุงจะไปเก็บข้าวโพดตกไงข้าวโพดที่เขาหักแล้วมันหล่นเก็บมากองกองแล้วก็แกะแล้วก็แบกไปขายได้ยี่สิบบาทโอ้โหดีใจเดี๋ยวงานวัดงานลอยกระทงอ่ะเจอกัน
อืมข้าวโพดเขาหักแล้วอ่ะ อืม
ปัจจุบันก็เป็นอย่างที่เห็นเลยแหละมานั่งกินให้เพื่อนๆได้ดูกันไม่เคยคิดนะว่ามาอย่างนี้
อืม
อืมอืม
สะเปะสะปะมาได้ไงอ่ะ
ชีวิตคนเรามันเปลี่ยนไปเรื่อยไงเปลี่ยนทั้งดีและไม่ดี
ใช่ อยู่ๆก็มาเป็นคนแบบเออไปไหนเขารู้จักเออมันก็ดีใจอ่ะ เดินไปไหนมาไหนก็มีเพื่อนๆมาทักเออ
ขอถ่ายรูป
อืม
แค่นี้ก็ภูมิใจแล้วไม่ต้องอะไรมากมายชีวิตเราก็พยายามทำวันนี้ให้ดีที่สุดอะอยากให้เราเล่าเรื่องอะไรก็บอกกูนึกไม่ออก
ใจแล้ว
เอาเรื่องกล้วยก่อนดีกว่าแม่มันไปเสร็จมันหอนหอนจนต้องออกมาดุมันอะ หอนอย่างเงี้ยแพทสองตัวประสานกันใครจะไปนอนได้อะ
บอกอีกล้วยเป็นอะไรพอม้าดุมันก็มามุดเข้าโซฟาแล้วเดี๋ยวลงมาเอาแกหอนแกทะเลาะกับหมาทั้งคืนเลย
เพื่อนๆถามบอกลุงน้อยเคยเจอผีเปล่าไม่เคยเจอ
อ้าว
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคย
อ้าวแล้วที่ไฟแวบๆอ่ะ
ที่ไหน
อันนั้นคิดว่าผีไหมที่มันหวยออก
อ๋อโอ้มีอยู่ทางนึงเพื่อนๆลุงตื่นมาตีห้า
อืม อืม
รถติดเองอะไฟกระพริบแวบ แวบ แวบ
แล้วคุณน้อยไปซื้อเลขถูกนี่กี่หมื่นมาหกหมื่นนะ
สองแสนสามคนถูกหมด
ถูกหมดเลยทุกคนเลยนั่งนับเงินกันของมึงของกูของมึงของกูกองเลยอะซื้อไก่แม่มอะ
ยอม ลุงกำลังซื้อไก่อยู่ไปต้มเพราะหวยออกแล้วโยนไก่ <laughs> ไปกินมาเกินมาแล้ว ยี่สิบปีแล้ว
อุ้ยนานจัง
งานตั้งแต่บิวตัวละร้อย
คิดถึงสุธีกับอ้วนเลยเพราะว่าสุธีเป็นคนที่กินเก่งกินหมดทุกครั้งอะที่เราทำอะมีเด็กคนนึงอะพี่น้อยหนูดูอะ
เขาเป็นเด็กที่ติดเกมอ่ะเด็กคนนี้เป็นเด็กผู้ชายแล้วแม่กลุ้มใจมากเลยว่าเด็กคนนี้ติดเกมติดแบบโอ้โหไม่ออกจากห้องเลยอ่ะไม่ออกมาเล่นไม่ออกมาอะไรทั้งนั้นแบบเอาอะไรเข้าไปกินในนั้นคือปิดประตูเงียบเลยนะแล้วก็เล่นเกมจนแบบแม่เครียดแล้วอ่ะแม่ขายของกลับมาแบบไม่เจอหน้าลูกเลยอะไรประมาณนี้แม่เขาทำไงรู้ป่ะแก้ปัญหาด้วยกัน
อ่ะให้เดาว่าเขาทำอะไร
สับไฟฟ้าลง
เออเกือบถูกแล้ว
ก่อไฟลนข้างล่าง
เผาเลยไง
เออ
ไม่ใช่แม่ใช้วิธีแบบตัดสัญญาณในบ้านอะตัดสัญญาณไม่ให้มีเน็ตน่ะโอ้ยเท่านั้นแหละ
อ๋อ
ชอบใจใหญ่เลย
น้อยเอ้ยมันมาโหแบบพังของเลยอะออกมาจะทำร้ายแม่ด้วยแม่เลยไม่ไหววิ่งไปหาชาวบ้านช่วยเสร็จแล้วก็ไปแจ้งตำรวจตำรวจมาที่บ้านมาเสร็จแล้วบอกว่าตกลงกันไม่ได้ไงอุ้ยมันร้องไห้มันแบบเสียใจอะตำรวจเขายืนฟังเขาก็สอนไงเขาบอกว่าแม่เขาเป็นห่วงนะเล่นนะแม่เขาไม่ว่าหรอกแต่แบบให้รู้จักเวลาเล่นคือก็สอนไปเยอะอะนั่งแม่เขาก็สอนสอนสอนตำรวจเขาก็ยืนดูบอกอ่ะปรับปรับความเข้าใจกันซะ
กระโดด
คุยกันแล้วเขาก็ไปขอโทษแม่เขาขอโทษครับผมต่อไปจะไม่ทำอย่างนี้อีกอะไรเงี้ยแม่หวังดีเขาก็คุยกันตามภาษาไม่รู้ตำรวจก็บอกปรับความเข้าใจกันได้ก็ดีเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะไรเคยติดไหมล่ะ
ไม่เคยไม่เคยเล่นพวกนี้ไม่มี
แล้วติดติดอะไร
ติดเด็กติดเด็ก เด็กนักร้องเพื่อน
ตอนวัยรุ่นลุงน้อยเคยติดไหมคะ
โอ้โห อย่าเชียว
กี่คน
เขาหล่อมากอะนะแพท
เป็นเป็นเจ็ดนะ
ลุงน้อยใช้ชีวิตคุ้ม
นักเที่ยวราตรีนักเที่ยวราตรี
แล้วลุงน้อยเคยแบบว่าทะเลาะกับคนอื่นไหมลุงน้อยแบบแย่งกันอะไรเงี้ยคนเดียวกันมีไหม
ไม่มีถ้าเขาชอบเราก็ไม่เอามันเยอะอะเลือกเอา ไปเลือกคนที่เขาชอบเราดีกว่านะ
จะได้ไม่มีปัญหา
อืม
อ้าวตอนนั้นพี่น้อยก็มีเหตุผลใช่ไหมล่ะ
ก็เลือกได้ดิ
ไม่งั้นสรุปก็คือเขาเข้าใจกันเด็กคนนี้กับแม่เขาเข้าใจกันว่าจะไม่ทำอีกแม่บอกขอแค่นี้ละลูกเล่นได้แต่เล่นเป็นเวลาเวลา
นึกว่าจบไปแล้ว
หนูยังไม่ให้เล่าตอนจบไงเออเขาก็เลยตกลงกับตำรวจก็เลยกลับ
เอาเลือก กลับเพื่อตำรวจมันมีแล้วเลือกแล้วลุงใหม่
เออ พี่น้อยต้องเล่าแล้วนะ
ไม่มีเรื่องอะไรเลยพวกเราอะ
งั้นพี่น้อยกินนะหนูเล่า
เล่าไปเลยเราก็จะเป็นพวกร้องเพลงพวกนี้
ตลกอะไรไปวิ่งไปเจออะไรไม่มีมั้งเหรอตัวอะไรต่ออะไร
ไม่มีเพราะเสียงเราดี
ไหนสักเพลงไง
เอาเพื่อนๆจะร้องเพลงครึ่งเพลงนะ
เออครึ่งเพลงพอ
จะฟังกันไหมเนี่ย
ฟังนี่
มาแล้
นานๆทีจะได้ฟัง
ว
ได้ลุงน้อยซื้อเองไหมคะ
ขโมยเข้ามา
อ้าว ลุงน้อยร้องเพลง อุ้ย มือมือหล่น อืมอ่ะ อุ้ยดีดเป็นด้วย
ดวงตาของฉันมันมืดมิด แต่ชีวิตฉันยังไม่มืดมน แม้ความรักฉันเคยมีมั่นคงจะแหลงไกลไม่หวนกลับคืนมา ออกย่ามไปบนทางที่หิวโซ มีรู้คืนรู้วันและเวลา
วัน เวลา
พอเศษเงินเศษทองที่ผ่านมา
เงินและเศษทองที่ผ่านมา
เพียงเมตตาฉันบาง
เมตตา มา
เป็นครั้งครา
ครั้ง คราว
ว
มันดีดได้ไงวะ หนูดูตรงนี้จับแล้วรู้ได้ไงต้องจับอย่างนั้น เออก็เป็นเพลงได้เนาะ เก่งเว้ย
อืมไม่ได้เล่นนานมือไม่ไปขอโทษเพื่อนพรุ่งนี้เจอกันที่เก่า
ที่ไหน
สนามหลวง
แต่ก่อนได้กี่เพลง
โอ้โห ไม่อยากจะพูดเพื่อนคอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
พี่น้อย อยากฟังอีกอ่ะ
มือมันไม่ไปไงเมื่อก่อนนี่หลับตา
เออดีดกันสนุกเลยเพราะพี่น้อย
เมื่อก่อนไม่ลืมตาเล่นหรอกเลือกหลับตาโอ้โหเจ็บนิ้วเลย
อุ้ยแค่นั้นเจ็บเหรอ
อืมมันไม่เล่นแต่ก่อนนั้นหนาอย่างนี้เลยขยี้เข้าไปก็ไม่เจ็บ
ที่น้องก็เล่นเก่งนะ
เก่งแต่สู้น้อยไม่ได้หรอกกลับฟอร์มเดิมก่อนแล้วจะมาเล่นในฟังเพราะ
เอามาวิดีโอหาคุณโบไหมล่ะ
ได้ได้ได้เอามามา อ่ะ เปิดกล้อง
ว้าย ต้องโชว์ไปที่กล้องว่า
อืมกินอะไรกันอ่ะ
สวัสดีครับ
นี่ครับ
ไฟดีเลย กว่าจะได้ออกจากสนามบินไปรอ ออกจริงๆสี่ตีสี่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพิ่งถึงเนี่ย
โอ้โห
พูดไปเล่น
ก็ไฟมันดี
แล้วกินอะไรกัน
อร่อยมากคุณน้อยไก่ย่าง
เหรอ โอ้
อ๋อเก่งมาก
เมื่อกี้เขาบอกเขาหมด
<laughs>
เขาก็อ่านกิฟเสร็จไปกิฟต์นึงเนี่ย
ส้มตำข้าวโพดทอดไก่หาดใหญ่
เออที่นี่ห้าโม แล้ว
ที่นี่กี่โมง
จ
สามโมงครึ่งเออห่างกันแค่นิดเดียวเองแจ้ไปไหน
จะไปคาเฟ่เดี๋ยวโบตามไป
อ๋อไม่ได้อยู่กับแจ้เหรอ
อยู่กับโจซี่สองคน
อ๋อคาเฟ่ไหนครับ ครับได้เลยหนาวไหมหนาวไหมหนาวไหม
เหมือนเหมือนเปิดแอร์อันนี้ไม่ค่อยหนาวอากาศดีมาก
จริงเหรอตอนหนูไปนี่โอ้โห
ไปทำงานแล้วมะอย่าอู้นะ
พูดยังไงไหนพูดดิ
มามาคุยโทรศัพท์
แทนที่จะชมเออหมากับลุงน้อยเนี่ยทำเก่งมากเลย
เนี่ยเดี๋ยวเสร็จแล้วก็ต้องไปอัดต่ออีกเนี่ยอู้
อร่อยมาก
ำอร่อยแล้วกินเยอะ
อ่า อร่อยกินเยอะๆประมาณนี้ไม่โทรแล้วโบไม่โทรมาจะโทรไปไหม
ๆได้ได้ ป้าเดี๋ยวทำงานก่อน
โอเคไปอ่าต่อเรา
จบไปแล้วครับหนึ่งบทเพลงคาราบาวเพื่อนๆเล่นผิดพลาดพลั้งไปอภัยด้วยนะครับไม่ได้ซ้อมมาเลยอ่ะทุกอย่างเพื่อนๆต้องซ้อมนะกีฬาก็ต้องซ้อมก่อนจะเก่งได้
อืม ไม่ซ้อมไม่ได้เลย
เออ
ทุกสิ่งทุกอย่างต้องฝึกฝนอ่ะ
ทำกับข้าวเราก็ต้องจำ
เออนักฟุตบอลนักวอลเลย์ทุกอย่างอ่ะต้องอยู่ที่การฝึกฝนมวยเมยอะไรพวกนี้
พลังต้องมี
อืม
อย่างพี่น้อยไม่เคยว่ายน้ำเงี้ยแล้วไปว่ายอ่ะมันเหนื่อยนะ
ไม่เหนื่อยนะ
โอ้โหโคตรเหนื่อยอ่ะ
ว่ายน้ำนะ
ไม่ใช่ว่ายลงไปว่ายไง
อ๋อโอ้โห
แต่ถ้าเราว่ายทุกวันมันจะอยู่ตัวไง
ดูทีมชาติว่าย
หนูว่ายได้ไงวะปุ๊บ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 ผู้ชายอ่ะ
เขากลับตัวแบบ
แล้วหน้าเนี่ยเขาทำอย่างเงี้ยแล้วน้ำไม่เข้าหูเขาเหรออยากรู้อ่ะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพี่น้อยแล้วหูอ่ะแค่หนูลองทำวันนั้นน่ะน้ำเข้า
ไม่เข้า ไม่เข้า
โอ้โหทุบตั้งนานแน่
เขาใช้ความไวไงอ่ยากเยี่ยมยิมนาสติกได้
ใช ทำยังไงกระโดดไอ้ไม้ใช่ไหมกระเด้งขึ้นอ่ะ
เออมันมีหลายอย่างอุปกรณ์ม้าหูหมูหมุนอะไรเพื่อนๆตีลังกาบนขอนไม้อะ
ใช่ มีหมูหมุนด้วยเหรอ
ยิมนาสติกอ่ะ
แบบไหนอ่ะยกตัวอย่างหนู
ที่มันเป็นเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วก็วิ่งมาเต็มที่แล้วก็ตีลังกา
แล้วก็ต้องทรงตัวลงมายืนตรงๆนะถึงจะได้คะแนน
นั่นแหละ ไม่ให้ล้ม ต้องลงมาต้องทึบ
เออใช่
จะได้คะแนนเต็มสิบ
ใช่อ่ะแล้วเวลากระโดดน้ำอ่ะเขาก็ต้องห้ามกระจายใช่ป่ะน้ำอ่ะ
เออให้ลงไปแบบนี้เลยให้ลงไปแบบไม่มีฟองเลย
ใช่น่าจะได้อันนั้นได้คะแนน
อันนั้นเต็มสิบ
แต่ถ้าลงไปปุ๊บกระจายได้ไหม
กระจายไม่ได้ไม่สวย
ไม่สวยอ๋อไม่สวย
ลงแบบต้องเลยลงตรงเนี้ย
เก่งนะนักทีมชาติทุกคนเลยบางทีแบบยกย่องเลยแบบ
โอ้โหอยู่ที่การ อยู่ที่การฝึกฝนยิมนาสติกเนี่ยต้องใช้กำลังจริงๆนะ
โห
โอ้โหนี่มันเพชรนะ ดูหน้าลงเลย
ก็ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้เพื่อนๆฝากช่องม้าน้อยโผบินด้วยนะครับแล้วก็ช่อง
ฝาก
bowkanyarat กดไลค์กดแชร์พวกเราเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
กดแชร์กด กดแชร์อยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆก็คลิปหน้าเราจะมาทำอะไรกันอีก
ได้ได้ได้เดี๋ยวน้องโบก็กลับมาแล้วตอนนี้เราก็ว่างๆก็มาอัดคลิปเอาให้ไว้เพื่อนๆได้ดูกันเดี๋ยวไม่มีคลิปให้เพื่อนๆลงกินข้าวกัน
ใช่ขอบคุณนะคะที่ติดตามช่องเรา
ลุงก็ไม่สบายใจ เนาะ
ที่ติดตามครอบครัวเราไม่ว่าจะเป็นเช้านี้บีบีมัมลี่แล้วก็ bowkanyarat ดูถ้าทุกช่องบ้านเราครอบครัวเดียวกันหมด
โอเคค่ะงั้นก็ประมาณนี้นะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
นะครับไปแล้วเพื่อนๆสวัสดีจ้าครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ